โอเฮโกไซมัส สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ เออ korio เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม ไลน์ Dragonnica mobile นะครับ โอเค ก็เนี่ย ก็มีสายอยู่หลายสายเลยเถอะจะเป็นอะไรหลักใช่ไหมก็เป็น ตีฟ เป็น เป็นสายตีไอ้สายแบบสายบุกอะสายเวทแล้วก็สายรอบโจมตีนะครับส่วนใหญ่ก็หลักๆมานี่แหละ นะแล้วผมก็เริ่มเป็นสายโจมตีโจมตีแบบแนวหน้า ตีแรงแล้วเป็นสายบุกครับ แต่ว่าความอึดก็น้อยกว่าตัวที่มันเป็น ป้องกันอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าแทงได้เหมือนกันแหละ ก็ งั้นแล้วก็มาลองเล่นดูก่อนนี่คือเพิ่งเพิ่งเล่นนะ ผู้เล่นยังน้อยอยู่เลยไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ แต่ว่ามีมี่อีกคนหนึ่ง ไม่ค่อยได้ออนเนอะ นั่นแหละนะ มันเล่นยังไงเนี่ย อ๋อ กดอันนี้ใช่ไหม มี energy นะ เกมนี้เนี่ย เอ้ย เออแต่ว่าไปใส่ของก่อนดีกว่า โอเค นี่ใส่ได้ไหมเนี่ย ของเราของแอสซินเนี่ย เอากรงเล็บของเราเหรอ อ่ะ อ๋อ ตีฟจริงๆด้วย สัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์เลี้ยงอ่ะ อยากได้ นะ ไม่มีเวลา นี่อะไรวะเนี่ย เกนเนเตอร์ เนี่ย ภาพมันกระตุกนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ นะ มีกิล สกิลไม่ได้อัพนะ ไปบุกกันเลยดีกว่า แรกๆเนี่ยก็บุกได้อยู่ดีแหละ นะครับ โอเค เปิดด่านเลย บุกไว้ซื้อของใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ซื้อเนาะ เพราะว่าไม่มีนั่น เพื่อร่วมทาง เออ ก็เวลาเราเล่นด่านแต่ละด่านเราสามารถหาเพื่อนมาร่วมด้วยนะครับ จะเป็นเพื่อนของเรา แต่ว่าจะเป็น พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น จี เอ็ม ก็ได้ แต่ จี เอ็ม ต้องเสียเพชรนะครับ ก็ไม่จำเป็นอ่ะ เพื่อนไม่เล่นนะ โอ้ ตอนแรกๆนี่ ไม่มีเพื่อนเล่นเลย เพราะว่า เกมเพิ่งเปิดตัวมาประมาณวันสองวันนึงมั้ง นะครับ ก็ บุกคนเดียวก็ได้ ไม่ง้อ มาบุกบุก อันนี้คือ การฟันรวมส่วนนี้คือค่อยๆฟันนะครับ เป็นคอมโบก็มี ส่วนนี้เป็น skill นะครับ ไอ้นี่อะไรวะ ไม่รู้ มา เดี๋ยวใช้ skill ให้ดู ดุบ อะไรอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้รู้สึกจะเป็นความโกรธนะครับ ส่วนไอ้สองช่องข้างหน้า ความโกรธก็คือฮิว ความโกรธไม่ต้องบอกก็รู้นะว่า ยิ่งตีจะยิ่งแรง ย่า นี่ การต่อสู้ก็มีชั้นเชิง บอสเหรอ โอเค การต่อสู้ก็ต้องมีชั้นเชิงกันบ้าง ใช้ท่าไม่ตาย เอ้า ใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ อ้าว what the what the what the พุ่งหลบก่อน ใช้ท่าไม่ตาย ย่า ลุยลุย ฟันถึงด้วยเว้ย บึ้ม จบเกม เรียบร้อยแล้ว มันจะมีสูตรการแปลงร่างแต่ละตัว เอ้ย สูตรการเป็นคอมโบการตีแต่ละตัวนะครับ ไม่ได้เนาะ ก็คือบางตัว บางตัวถ้าตีอ่ะ มันจะต้องกดเป็นตัวนี้ บางทีก็ต้องกดเป็นตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่ตัว ด่านอะไรอะ ตอนตอนสามอันนี้แหละ เอ้ย ไม่ดาวน้อยจัง เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไล่เก็บดาวทีหลังก็ได้ เนาะ รู้สึกจะได้เพชรนะครับ ถ้าเกิดเก็บดาวได้มา ก็เริ่มตีเลยว่ะ บึ้ม โอเค บึ้ม โอเค อุ้ย งัด อ้าว ไม่มีงัดเหรอ โอ้โห โอเค โอ้ย กดผิดด้าน โอเค สำเร็จแล้ว เอาบอสมาแล้ว มันต้องมีตัวอื่นอยู่แน่ๆ เพราะงั้น พุ่ง หลบมาก่อน เอากด กดผิดอีก โอ้ พุ่งก่อน พุ่ง ลุย งัด เอา งัดไม่ได้ มาฟีเวอร์มาแล้ว ลุยแรก ลุยแรก บึ้ม ดูสายมีคอมโบ นะ อันนี้เราไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เลิกไปอันนึง ได้มานา สตาฟ เอาเหอะ เยอะอัพเลยอะ ต่อสู้ต่อนะ โอเค เพิ่มเพื่อนไม่ได้เนาะ เริ่ม โอเคก็ด่านสามไอ้ด่านสี่เออลุยกันต่อเลย อุ้ยตัวนี้เหรอ ข้าไม่ตาย อย่า โอเค อุ้ย ตูม โอเคงั้นก็ยังออกไปไม่ได้เหรอ ถ้าไม่ตายโอเค เฮ้ยกลับไม่ได้โอ้โหกลับไม่ได้เหรอวะ นะ มาให้พอ โอ้โหได้เอาละ ไป ยากพอสมควรแล้วนะโอเค บอสอือบอสนะโกด มาไม่พอมาไม่พอใช่ไหมมานะไม่พอ อย่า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  เอาหมดพลังละ มาไม่พอ ฟันฟัน โอเค อะไรเอ่ย มันคือกล่องอะไรกันนะ โอ้โห เริ่มไม่อัพนะต่อไป เรียนสักประมาณสองสาม stage ก็พอเนาะ ลองเพิ่มเพื่อนดู เป็นเกเตอร์ตัวที่เราใช้อยู่วอลล็อกคือเป็นตัวป้องกันเวทป้องกันลองไออาร์ซินด้วยกันเนาะ มาร่วมทางสิ มาเริ่มต่อสู้กันเลย ก็ตามด่านนะครับด่านปกติถ้าเกิดไปเริ่มต้นก็ใช้ด่านหนึ่ง Energy ใช้ห้านะครับโอเคในเพื่อนนะ มาถึงมาแล้วน่ะเห็นไหม มันจะเป็นตัวอย่างเงี้ย มามาก็ปล่อยให้เพื่อนลุย แต่อาร์ซินลุยยากนะ แต่มันเวลมันเวลสิบไงเนี่ยโอ้โห มันเป็นพิษนะครับ skill ใส่อาร์ซินจะเน้นพิษ นะ เป็นสายรอบโจมตีนะ ไอ อาร์ซินอ่ะเอาเฮ้ยมันตายง่ายจัง อย่าอย่า โอเค บอสมา แป๊บนะ แป๊บโอเคก็เล่นต่อกันเลย ถ้าไม่ตาย โอเค ได้ได้สมออะ level up ไปแล้ว อ่ะได้ เพชรอีก ลองกลับไปที่เมืองก่อนนะครับ โอเคก็ความสำเร็จนะ เคลียร์ dungeon ได้ ห้องเก็บของมีของใหม่อะไรเนี่ย ที่มันใส่ได้อะ อะไรวะเนี่ย เปิดก็ได้อะ โอ้แล้วคุณเอาเรียกคุณเจ จี เอ็ม อะไรวะเนี่ย อะไรอะไม่เข้าใจเลย กับอื่นใช้ไม่ได้เพราะมันสายอื่นนะครับโอเค ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ นะ เดี๋ยวอาจจะมีอัดต่อก็ได้หรือว่าอาจจะเป็น แค่รีวิวครั้งนี้เฉยๆนะครับก็ จะมีส่วนที่มันไม่เสร็จอีกด้วยเช่นเนี่ย water เป็นกิลนะครับก็ กิลเหรอน่าจะเป็นกิลแหละก็คือยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ยังสร้างอยู่ นะ ส่วนนี้เป็นขายของถูกนะครับตามช่วงเวลา อ่ะเอาให้อ่ะดูไม่ได้เหรอ อ๋อมันมีขายมันไม่ขายแล้ว ตัวเธอเป็น machine นะครับก็คือ ต้องเอา friend point มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วครับตอนนี้ เพื่อนนี้มีส่วนนี้เป็นตำรา เนี่ยตำนานอะไรมังกรถึงได้ชื่อว่าดากอนถึงได้ชื่อว่า Dragonnica นะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับมังกรแหละแล้วก็มีการตีบวกของด้วย เนี่ยไปหาไอ้คนตี แล้วก็ต้องหาดาบกับ หินเนี่ยก็คือ เลือกหินเลือกของแล้วก็กดปุ่มอัพ ไม่มีของ ก็เดี๋ยว คุณต้องตีเรื่องอื่นแหละก็โอเคไงสำหรับวันนี้คุณโลก็ขอจบ เกม ไลน์ Dragonnica เมื่อไหร่เพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ ยังไงคงมีโอกาสได้ cast อีกนะครับโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆนะ ไปละ